บัดนี้ที่ได้เกิดมาของพระยาธรรมิกราช หรือเรียกว่ายุคกึ่งของพุทธกาล จะมีพระยาธรรมิกราชที่มากอบกู้ดวงจิตวิญญาณ ให้พ้นเป็นการอิสระไปอีกยุคคราหนึ่ง เมื่อเรานั้นรบราฆ่าฟันกันมามากพอแล้ว เขาบอกว่าถ้าเรานั้นไม่ชำระจิต ไม่รบราฆ่าฟันกับกิเลส ชาติต่อไปสงครามไม่มีวันจบสิ้น ในเมื่อเรายังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ขณะนี้สงครามก็จะบังเกิดขึ้น ถามว่ามีผลกับสยามหรือไม่ ย่อมมีผลทั่วโลกแน่นอน แต่สยามนี้จะพ้นจากภัยสงคราม ถึงแม้จะพ้นแล้ว ถามว่ากระทบหรือเปล่า มันต้องกระทบอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ในโลกใบเดียวกัน แล้วจะมีคนอพยพเข้ามาในสยามมากขึ้น เมื่อเขาอพยพเข้ามามากขึ้น อะไรที่จะเกิดขึ้น ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม สิ่งเหล่านี้ เข้าใจหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดผลกระทบ ขณะที่ว่ายังไม่มีใครอพยพมา โยมว่ามันแย่งกันหรือเปล่า เขาบอกว่าต่อไปในสยาม ไอ้คนที่จนมันกลับรวย ไอ้คนที่รวย ถ้าไม่มีบุญวาสนาพอก็จะจน เขาบอกว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินสยามจะเต็มไปด้วยทองคำ คือที่จะมีราคาแพงยิ่งกว่าทองคำ เข้าใจหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อยุคของพระเจ้าจักรพรรดิจะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าแผ่นดินสยาม ทองคำก็ดี อัญมณีก็ดี เชื้อเพลิง หรือวัตถุดิบก็ดี จะปรากฏขึ้นในแผ่นดิน นั้นเมื่อมันปรากฏขึ้นแล้วในปัจจุบันเหล่านี้ย่อมทำให้เกิดความคล่องตัว ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นสงครามที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ยักษ์นอกศาสนาที่เกิดขึ้นนี้แล ที่จะประหัตประหารกัน เขาเรียกว่าเมื่อมันมีจองเวรจองกรรมกันมา มันก็เป็นของธรรมดา แต่สยาม กษัตริย์ หรือนักรบของสยามนี้ได้ตั้งจิตปณิธานไว้ ว่าจักไม่ปรารถนาจะทำสงครามอีกสืบต่อไป เหตุเพราะว่าสยามนี้เป็นสถานที่ดินแดนของพระมหาโพธิสัตว์เจ้า จะมาบำเพ็ญบารมีนั่นเอง เมื่อจะมาบำเพ็ญบารมี จะมองว่าสยามนี้ขลาดเขลาไม่ได้ เพราะว่าแผ่นดินสยามนี้เป็นดินแดนแห่งพระโพธิสัตว์เจ้ามาบำเพ็ญบารมี จึงเรียกว่าสุวรรณภูมิ ดังนั้นแล้วที่ใดในสยามหรือแผ่นดินใดที่เป็นเขตที่มนุษย์ผู้ที่เจริญศีล ทาน ภาวนา ดังที่พระเจ้าตากสินได้ตั้งปณิธานไว้ กอบกู้แผ่นดินมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ดังนั้นจะเอาแผ่นดินให้เป็นสนามรบให้รองเลือดขึ้นมาให้เกิดอีก มันก็จะไปผิดวิสัยในปณิธานนั้น เพราะว่าพระเจ้าตากสินท่านได้ปรารถนาแล้วจะไม่ทำสงคราม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังต้องติดและต้องสะสางก็คือถอนคำสาปเหล่านี้ ดังนั้นการจะถอนคำสาปเหล่านี้มันต้องถอนอะไรก่อน จิตวิญญาณทั้งหลายของนักรบที่ตายลงไป ถมให้เป็นแผ่นดินสยามขึ้นมานี้ โยมว่ามีมากไหม ไม่ใช่ว่าในยุคของพระเจ้าตากสินเท่านั้นที่เคารพกัน ก่อนหน้านั้นสืบมาในอดีตมีมากมายนัก จนเกิดเป็นแผ่นดิน ดังนั้นเมื่อเราเกิดมา อย่าถามว่าคนรุ่นเก่าไม่สำคัญได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีคนเก่าก่อน จะมีคนในยุคโยมได้หรือเปล่า นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญนัก นั้นบุคคลที่เขาเกิดมาแล้วไม่สำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดิน ผู้ที่คิดการกบฏ นี่เขาเรียกความอกตัญญู พวกนี้จะไม่มีแผ่นดินอยู่ เพราะว่าบุรพกษัตริย์สยามนี้ได้อธิษฐานว่า อ้ายอีตัวใดที่มันคิดทรยศต่อแผ่นดินและบ้านเมืองและราชบัลลังก์ก็ดี จะต้องมีความชิบหาย นี่เขาเรียกว่าการอธิษฐานไว้ ดังนั้นแผ่นดินสยามนี้ล้วนแต่ผูกจิตวิญญาณขึ้นมา ดังนั้นแล้ว เพราะว่าเหตุว่าสยามนี้ไม่ปรารถนาสงคราม ดังนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายจึงเลือกที่จะมาบำเพ็ญ หรือพระพุทธเจ้าเลือกที่จะมาตรัสรู้ก็ดีในกาลหน้านี้ ดังนั้นแผ่นดินนี้เมื่อได้มาแล้ว เมื่อท่านได้อธิษฐานปณิธานไว้ จะยกถวายเป็นพุทธบูชา มันเป็นของอะไรไปแล้วของพระศาสนาใช่หรือเปล่า นั้นศาสนาจึงรุ่งเรืองไพบูลย์ ณ ที่แห่งนี้ แล้วแม้แต่พระมหากษัตริย์องค์ใดก็ต้องอธิษฐานจะช่วยบำรุงอุปถัมภกศาสนานี้ เขาจึงบอกว่า ชาติ ศาสนา และกษัตริย์นี้ สามสิ่งนี้จะต้องอยู่ในเสาหลักเมืองของสยามสืบไป คนเรานั้นจะเห็นคุณของศาสนา คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ก็ต่อเมื่อเวรภัยนั้นมันได้เกิดขึ้นกับเรา นั้นตัวสตินี้เป็นตัวสิ่งที่สำคัญ ยิ่งยามที่เรามีชีวิตอยู่นี้ การเกิดมีชีวิตเป็นมนุษย์ก็ว่ายากแล้ว แต่การอยู่ให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่า ต้องได้เจอภัยพิบัติ ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากมนุษย์ด้วยกัน ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยจากวิบากกรรมที่เราได้กระทำมา ที่มันตามมาส่งผล เมื่อไหร่ตอนไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือทำกรรมดีพยุงไว้เมื่อกรรมดีที่เราทำในปัจจุบันเขาบอกว่าในโลกกฎแห่งวิญญาณกรรมที่เราทำอยู่เป็นนิจเป็นอาจินจะมีอานิสงส์มีผลที่จะให้ผลก่อนนั้นแสดงว่าถ้าเราทำกรรมดีในปัจจุบันยิ่งเรามาเจริญสมาธิมาภาวนารักษาศีลแล้วนี้เขาบอกว่าจะมีอำนาจส่งผลมีผลานิสงส์มากเพราะว่าการเจริญสมาธินี้มันเป็นบุญที่สูงที่สุดนั่นเองเพราะจิตมนุษย์นั้นถ้ามีความใฝ่ต่ำมีความหยาบช้าจะมาเจริญภาวนารักษาศีลเจริญสมาธิได้ยากเพราะมันเป็นของของบุคคลผู้เป็นอริยบุคคลหรือผู้เป็นอริยเจ้าเขาได้ประพฤติปฏิบัติกันนั้นคนชั่วช้าจิตใจมีความหยาบบุคคลเหล่านี้จะไม่สามารถทำขึ้นมาได้ดังนั้นไม่ว่าบุญหรือทานอันใดโจรมันก็ทำได้แต่การสร้างกุศลจิตอันบริสุทธิ์นี้โจรมันไม่มีเวลามาทำดังนั้นก็อยากให้โยมนั้นได้เห็นความสำคัญในการได้มาเจริญประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานว่ามีประโยชน์อย่างไร มันจะมีประโยชน์อย่างไรแม้ขณะที่เราทำอยู่ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเรายังไม่พอเท่านั้นยังเป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณอื่นที่เขายังไม่มีกายสังขารยังไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกด้วย น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่ในศีลในธรรมคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ